เพื่อนคือ spoil ไว้เยอะมากว่าแบบอะไรก็ไม่รู้อะพูดอะไรกันก็ไม่รู้งงมากเดี๋ยวต้องไปเจอเอง เอาอีกแล้วยากขึ้นเรื่อยๆอยาก ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ที่หน้าวอร์ด ortho แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรา ortho
ค่ะเมื่อกี้ก็ผ่าน post op round ไปกับพี่เดนแล้วก็อาจารย์ใช่ไหมมันก็จะเป็นดูฟิล์มไม่ได้ว่าไปดูคนไข้นะ อาจารย์ก็ถามว่าแบบฟิล์มนี้เออจะผ่าไหมแบบ classification อะไร ซึ่งก็คือตอบได้นะ เออแต่ว่าแบบลืมไปแล้วอะ ลืมแปวมันแบบมันต้องจำอะมันยากอะแล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวไป เรียนเลคเชอร์ค่ะ hemato
สามารถไปดาวน์โหลดทีม quiz ได้หนังสือเรียนนะ
โอ้โหใน
ในใช่
หวัดไปหมดเรียนที่มาตรง
โต
Hemato
ก็คือเหมือนเขาจะให้แบบรวมเป็นกลุ่มใช่ไหมแล้วก็ทำโจทย์ว่าข้อนี้ตอบอะไรตอบได้มากกว่าหนึ่งข้ออะไร
กลุ่มเราได้เท่าไหร่
เออกลุ่มเราได้ max เลยนะได้แปดแต่ว่าก็เต็มสิบสองแต่ก็คือเก่งค่ะน้องเก่ง
น้องเก่ง
เนาะเนอะเนอะเออ ไม่โมโอเคแล้วก็พอหลังจากนั้นก็เป็นแบบเหมือนเลคเชอร์อย่างเงี้ยเป็นเคสตัวอย่างไปเรื่อยๆสนุกดีค่ะได้อะไร
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไป counseling clinic ค่ะ
ค่ะเพื่อนคือ spoil ไว้เยอะมากว่าแบบอะไรก็ไม่รู้อะพูดอะไรกันก็ไม่รู้งงมากเดี๋ยวต้องไปเจอเอง ตื่นเต้นมากไม่รู้จะได้อะไร ต้องพูดอะไรบ้างยังไม่รู้
นี่เรายังไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าทำอะไรด้วยซ้ำสมมติว่าเป็นหมอ คนนี้น่าจะเหมือนหมอที่สุดแล้ว <laughs> มาบั่นทอนกัน ยังไม่รู้เคสเลย
เตรียมไม่ทัน
เดี๋ยวมีเวลาห้านาที
ทาลัสซีเมีย
เนี่ยทุกคนแบบเครียดมาก เป็นคนไข้จริงด้วย
คุยคนไข้ยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าโกน ที่เป็นสาเหตุ
หมายถึงว่ามาแบบ she knows everything like she she knows what's surgical for her and ให้ดูนะ เอาอีกแล้วยากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือแบบคุณพ่อชาวญี่ปุ่น คุณแม่ชาวฟิลิปปินส์ คุณพ่อมาหาด้วยแบบน้องไม่ยอมถอดผ้าผ้าอ้อมตลอดอยู่ที่ไหนก็ต้องใส่ไม่กล้าฉี่ที่แบบไม่กล้าฉี่ไม่กล้าอึที่ชักโครกเลย อืม ก็ไม่รู้ทำไมแต่ก็ ยากไม่เคยเจอมาก่อนอีกแล้ว เมื่อกี้เคยเจอทั้งสองอันเมื่อกี้เคยเจออันเนี้ยไม่เคยเจอไอ้สองอันเมื่อกี้ไม่เคยเจอก็ยาก แบบมันเหมือนรู้อยู่แล้วก็ทำไม่ได้พออันนี้ก็แบบอันนี้ไม่เคยเจอมาก่อนก็แบบก็ยากอยู่อ่ะมันดูมีหลายทางนะแต่ว่ายากจังเลยอาจารย์
เดี๋ยวไปเจอกันห้องครับ เดี๋ยวไปดูห้องกันครับ
ไม่ไปค่ะ แบบเห็นนะคะพยายามพูดให้ตระหนักแบบพูดว่า แบบผ่านไปแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
คืออาจารย์บอกว่าจุดประสงค์อาจารย์คือเซอร์ไพรส์บรรลุแล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ <laughs> คือก่อนหน้านี้ที่บอกอะว่าแบบรีวิวมาเพื่อนบอกว่าอย่าหลับนะอะไรเงี้ย
ไม่จริง
เพื่อนร้ายมากกลุ่มต่อไปเขาบอกว่าไม่ให้บอกก็ได้ค่ะไม่บอกรู้แน่ใช่
ไม่ไม่เคยเรียนหมายถึงว่าไม่เคยมี session อะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิต
เออไม่เคย ดีมากเลยเป็นแบบรู้ว่าไม่ใช่คนไข้จริงแต่ก็ทำเหมือนจริงๆเพราะว่าเขาเตรียมมาดีมากๆอ่ะแบบ
ใช่ใช่ตอนแรกเคสเคสอาจารย์ได้แพมเพิร์สอันแรกคือแบบ
เออเออเออก็เขาเขาดูคนส่วนจริง
เอ๊ะ จริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงคือแบบนึกว่าจริงว่า
ๆสรุปมันก็คือจริงที่
ก็เป็นเคสจริงนะแต่แค่ว่าเป็นอาจารย์แทน
อืม ใช่แล้วคือทุกคนน่ะที่เป็นคนไข้เราเมื่อกี้คือเป็นอาจารย์
อาจารย์
ก็คือ
ดีเซอร์ไพรส์
เออ
บ่อยอะไรอย่างนี้บ้าง
เมื่อกี้ก็คือเป็นเหมือนเคสมาแล้วก็แบบดูว่ามัน multidisciplinary อะไรแบบ
ใช่ก็คือมีหลายหลายภาควิชาใช่
ร่วมกันหลายๆภาควิชามาช่วยกันก็คือแบบใครจะไปรู้ว่ามาด้วยเป็นแผลที่เท้าใช่ปะจะมีแบบ
อาจารย์จากทุกภาควิชา
อาจารย์เกือบสิบคนน่ะเออ
med ortho อะไรอีกอะ
rehab
เออ
มีอะไรนะมี nephro มี
อันแน ทอะไรอย่างเงี้ย
มีหมดเลยแล้วก็แบบพอมาปุ๊บก็มี complication ต่างๆอะไรเงี้ยก็แก้ไปอาจารย์ก็ถามมาเรื่อยๆว่าแบบเป็นเราเราจะคิดอะไรต่อไปอะไรเงี้ยตอบได้บ้างไม่ได้บ้างถูกบ้างผิดบ้างก็ได้เรียนรู้ดีค่ะ
ใช่ ได้เห็นการทำงานร่วมกันของหลายสาขา
ดี ใช่ อาจารย์ก็เก่ง <laughs> ชอบค่ะ
ต้อง
อะไรอะไร อะไรกินอะไรปะ
ไม่รู้
ไม่หมดอิ่มแล้ว
โอน
มายัด ฝั่งนี้ไหม คุณค่ะ ละบา อันนี้เป็นอาคารเรียนหนึ่งนะคะชั้นหนึ่งก็จะเป็น common room ที่เรากำลังจะมาอ่านหนังสือกัน แต่จริงๆไม่ต้องมาอ่านหนังสือก็ได้นะมาทำอย่างอื่นก็ได้ นี่ค่ะตอนแรกเข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ information นี่ก็จะเป็นโถงตรงกลาง ตรงนี้น่าจะเหมาะกับมาเป็นแบบกลุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นโต๊ะ
ข้างบนมันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบโต๊ะนั่งเตี้ยๆเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโซนโต๊ะเตี้ย เลยไปทางนั้นก็คือจะเป็นแบบที่นั่งเดี่ยวๆใครอยากได้แบบมุมส่วนตัวอะไรก็ไปนั่งตรงนั้นได้ ก็อันนี้มาถึงแล้วเป็นห้องสมุดนะคะ อยู่ชั้นสองของตึกศูนย์การเรียนรู้อันนี้
ใช่ก็คือขึ้นจาก common มาชั้นหนึ่ง
ใช่ ก็เป็นห้องสมุดที่มีหนังสือแบบเข้าไปอ่านหนังสือได้ เข้าไปแบบ search ใช้คอมอะไรก็ได้ แล้วก็มีระบบเหมือนจะเป็นระบบแบบให้ยืมหนังสือแบบ co กับพวกมหิดลอื่นๆนะคะ ว่าถ้าอยากได้หนังสือของที่นี่ก็จะส่งมาให้อะไรอย่างนี้กันได้ ไปดูข้างใน
ค่ะ นี่ก็คือห้องสมุดอย่างแท้จริง จะทำกำลังรอเติม
อีกสักพักน่าจะมีหนังสือมาเติมเต็มชั้นนะคะ
นอกจาก indoor แล้วก็มี outdoor ด้วยนะคะ ดูเป็นแบบอารมณ์ร้านกาแฟมากเลย
แบบเอาไว้กินข้าวเออ
มันก็แบบเผื่อว่าใครจะเสียงดังหน่อยออกมาตรงนี้
อืม
แล้วก็มีจริง
อืม
ค่ะ counseling เช้านี้นะคะ ก็บรรลุวัตถุประสงค์อาจารย์ค่ะ อาจารย์ต้องการให้เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เซอร์ไพรส์จริง
จริงๆค่ะ ทุกอย่างตลบตลบแล้วตลบอีกตลบแล้วตลบ
ตอนแรกเพื่อนเพื่อนหลอก
ใช่ บอกว่า
เพื่อนบอกว่าน่าเบื่อมากแบบนั่งเบื่อเออแต่
อย่าหลับนะ อย่างเงี้ย ห้ามหลับนะเราก็แบบเตรียมมาเบื่อ
จริงๆก็คือ <laughs> ไม่หลับไม่ใช่หลับไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เลย ต้องคุยตลอด มีทั้งหมดสามเคสด้วยกันเนอะ แต่ละอันก็แบบไม่ธรรมดา เหมือนจะง่าย
เรา
เหมือนจะต้องเจอ แต่ว่าเวลาจะพูดอะไรเงี้ย หรือว่ารับมือกับคนไข้ในแต่ละแบบอะ ก็จะแตกต่างกันไป ก็ค่อนข้างยากอยู่นะ ก็ต้องฝึกฝน
มีที่ต้องแบบ speak English ด้วยค่ะ
ใช่ เป็นแบบคนญี่ปุ่นมาอะไรเงี้ย
ดีค่ะไม่เคยไม่เคยเรียนแบบนี้
อืม ถ้าไม่ฝึกที่นี่ก็ไม่มีที่ไหนไปให้ฝึกนะคะ
แต่ว่ายังบอกเพื่อนไม่ได้
ใช่ เหลืออีกสองกลุ่ม
เดี๋ยวเหลืออีกสองกลุ่มที่ยังไม่รู้
ก็บอกมาแล้ว ก็บอกนะ บอกว่า
บอกว่าน่าเบื่อต่อไป
อืม <laughs> ให้เจอเอง จะได้รู้